สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาพี่น้องมาแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ พระธุดงค์ไม่ลงช่อง มาค่ำๆ มาค่ำๆ พี่น้องเนาะ แล่นเบิดมื้อแต่มื้อเช้านี่พี่น้อง แอดมินให้ไปตามเนาะ แต่เช้า เพิ่งกลับมาพี่น้อง มาก็มาแบบด่วนๆ เลย มาแบบจูจาฮาแลนเลยเนาะ มารอติดตามนำกัน พระธุดงค์ไม่ลงช่องครับผม เปิดกระติบข้าว สิเป็นจังไดงวดนี้ ให้งวดเปิดปฐมฤกษ์ต้นปีเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 2 มกราคมครับ 2568 ครับ รอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ เฮ้ย นั่นบ่ โอ้ นี่บ่ กระติบข้าวมาคือเก่า
มาตัว บอกว่ามันบ่ไปกินข้าวตายตัว
โอ้ ห่อข้าวไปขายผัก ขายผักพร้อม
เขาตัวแห้งมันลมพัน
ฮะ
เขาตัวแห้งมันลม
ใส่กล่องข้าวเปิดไป
หมดแล้ว
ใส่ เอาข้าวบ่มีติ
หมดแล้วเด้
ปาด
กินหมดแล้วเนาะ
ไปอันนั้นจนพอแห้ง
มาเนี่ย
เขาก็เดี๋ยวบ่มีอีติ มื้อนั้นที่เก่าเขากำ
มาแห้งแล้ว
ปาด พี่น้อง ข้าวบ่มีจักเม็ดเลย
หมดแล้ว
มีแต่หมด
หมดตัวมันเจ้ากินอะไร
ปาดโธ่ เจ้าไปไหน เจ้าได้กินข้าวกินน้ำบ่อยู่นี่
เดี๋ยวกินลูกชิ้นเนี่ย
โอ้ ได้มากินลูกชิ้น ปีไหนปู่เว้าจั่งใดบ่ ปีใหม่นี่ ปีไหน
ปลาสามตัว มักว่าปลาสามตัว
ปู่ให้ปริศนามาอีกแล้ว
ปลาสามตัว
ปลาสามตัว โอ้ เอาสิวางซั่น ปลาสาม
ปลากับแปดตัว
ติ
ปลาสามตัว สามตัว สามตัวไปสามตัว
ใช่ เจ้า โอ้ แต่ว่าข้าวบ่มี แต่ว่าก็ได้กระดาษมาอยู่ แนวทางน่ะ
เขากินเบิดแล้วเขา
<laughs> พี่น้อง ไปเบิดมื้อเบิดเว็นมึงดู กองข้าวแปนเอิดเติดได้มื้อนี้ มันเทศกาลเพิ่นยันส่งออเดอร์บ่ทัน ลูกค้าโทรสั่งสารพัด ทั่วทิศทั่วทาง แล่นไปเก็บผักยามมื้อเช้า
เดี๋ยวเช้าวันที่
แต่เช้า แต่ถ้าได้แกล้งพี่น้องมา ไอ้แม่นว่าไปเอาพระธุดงค์มาให้เพิ่นเด้อ จนค่ำพี่น้องมื้อนี้เพิ่งมานี่ คือเวลาบ่ไปฮอดเวลากินข้าวเลย จักกินจังได๋ คือมันตกเหี่ยก็บ่จักกองข้าวจนแปนเอิดเติด แต่ว่าก็โชคดีอยู่ได้มาอยู่พี่น้อง ได้กระดาษมาอยู่
มื้อนี้ผักเต็มคันรถนี่จังได้มาครับ
ได้มาอยู่พี่น้อง
กระตาแล้ว คันรถ
โอ้ ไปแต่มื้อเช้าพี่น้อง โอ้
ได้มาแล้วบ่
เอาไปปลาสามตัว
ฮะ
ปลาสามตัว ปลาอีหยังสามตัว
ใส่กระดาษอันไหนนั่นบ่
ปลาสามตัวว่าซั่น
383
โอ้ เดี๋ยวเอา
ฮะ
383 ตัว
ติ
ปลาสามตัว
เพิ่นให้ปริศนาปลาสามตัว
เออ
โอ้
ปลาสามตัว
ขอโทษ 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 ไป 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 ไป
ปลาแปดแล้วสามสามตัวสามตัวสามแปดสามตัว
มันมีไฟพี่น้องเลย
สามกับสามมีแล้วติ เอามีแต่ว่าได้ปลาสามตัวจังสี่บ่
ปลาสามตัว
ปลาตัวปลากับแปดสามกับสามถือว่าสมบูรณ์ถือว่าขนาด
โอ้
ไหนมาสั่นตัว
ปลาสามตัว
มาเปิดเบิ่งแม่นอีหลีติ
ก็เป็นต้น
ปลาโทษพี่น้อง ปริศนาได้ปลาสามตัวสั่น
ว่าได้เอามาผิดงวดตัววันที่หนึ่งนี่บ่วันที่สองนี่บ่
ก็ที่สองตรงนี้เดี๋ยวอยู่ที่หา
วันที่สองเนี่ยพี่น้อง
สองมกรา
นี่ว่าลีลาวันนี้มาหาเลย
เอาใครจะไปเอาไปก่อนก็ได้ ใครจะไปก่อนก็ได้
โอ้
บ่ไม่ไปสิ
นั่นแหละบอกไงออกเล่าบอกไงออกเล่าเทียนะ
โอ้เมื่อขั้นเมื่อใดมาปล่อย
เอาเล่าเทียมเอาเงี้ยเอาเล่าเทียมไหม
โอ้ออกได้กล้าวก่อนเลย
นี่มันเหมือนกันถ้ากัน
ปลาสามตัวพี่น้องปริศนาแต่ว่ากระดาษเลยรอติดตาม
ปลาสามตัว
เอายกให้เพิ่นเบิ่งนะ
วิธีไหมเขียนให้
ถ้าได้เห็นอยู่เจ้าเห็นแต่ผู้เดียวแท้
เห็นแต่พูดเดียว
ปลาสามตัวมันมักแม่นมัน
ฮะ
ปลาสามตัวปลากระแปดนะปลาสามตัวสามตัวตัว383ตัว
โอ
ถือว่า
้
ปลาสามตัว
โอ้
ยุ่งมากแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาสามตัววะติ อ้าวคือว่าสัตว์เนาะ
ปลากระแปดตัวสามตัวสามต้นมัน
ที่
มันหาบก็หาบกับ 383ตัว
บ่มีเจ็ดบ่ปลามีเจ็ดบ่
บอกว่าทางนั้นปลาเรื่องตัวปลายังไงก็ปลาเป่าปลาเป่าปลาแปดแปดเนาะ
โอ้เขียนมานี่ก็คือ383แม่นบ่นี่
383
383แล้วก็43
ที่เขา
43 49
มันเป็นล่างมั้งของตัว
โอ้ เอาพี่น้องปลาสามตัวปริศนา
ปลาสามตัวเลยมหาเฮง
มันเป็นหยังไงบ่เนาะบ่มีแปดเนาะ ปลาสามตัว
ปลาแปดแปดต้นปลาเนาะป่าไหม
ปลามีเจ็ดมีแปดได้ทันเลย
เก็บไปทางเดียวมันเก็บไปทางนั้นเพราะมันมีปลาเจ็ดปลาดุกปลาอยู่กับไทยก็ตัว
โอ้
ปลาดุกเป็นแปดนี่ก็เอาไปเจ็ดอยู่ปลาดุก
โอ้ แล้วก็838แล้วก็43
มันคือกันแหละก็มันอะไรก็มันก็เข้ากัน26คือกันแหละมัน629กันเดียวกันละใช่กันละ
49 โอ้เพิ่นว่ามาคือกันกับสามตัวงวดนั้น
6 9อัน2อัน629มันออก9 6 62นะ ใช่กันละ
โอ้บ่เพิ่นว่ามาลักษณะเดียวกันเลย มือให้926อ๋อ มันออก
บ่แม่มันเอา629มันออก926เด้อ
โอ้ เอาสามตัวดังสนั่นฟันพื้นน่ะ ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
มากระเสือตัว
คนว่ามันสิมาคือกันกับงวดนั้นเต้ ปาดปานนี่พี่น้อง ถือว่า
สองตัวสองตัวใส่มันล่างบ่คิดว่า
คือว่า คันมัน จับสามตัวก็ถือมี439ทั้งสองสั่น ว่าสี่ทั้งสองเนาะ
บ่
ฮะ เอา439ตัวเห็นบ่43 49เห็นบ่น่ะ
เอาสองตัวดิก็แม่นน่ะที่สองที่สามที่สามที่เก้าตัว
สัตว์ตัว
อันสามตัว 383 เหรอ
383 เอา 383 สองตัวก็มีพี่น้อง แต่ว่าเฮาคิดคักๆ เลย เห็นบ่งวดไหน
ที่แบบล่างที่
อัน 24 ออก เห็นบ่น่ะ
ออกยังก่อน ออก 44 บ่
44 เห็นบ่ซั่น บ่แน่บ่นอนเด้
383
แล้วก็อะไรเนี่ย 43 49
อยู่ที่ว่าล่างน่ะ
หัวมาแล้วครับผม ใครที่รอครับ มาค่ำในเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ขอโทษขออภัยหลาย
ว่างยาก
บ่ว่าง บ่ว่าง เอากันไว้ได้ไหมนี่ ยังนี่ ยัง 439 เห็นบ่น่ะ กันตัวน้อยๆ ยังไงสามตัวน่ะ
สี่กัน
นี่ เขา
เป็นตายบ่
เออ
แต่แล้วบ่ถึงมันเท่านั้นน่ะได้เท่านั้น
ง่ายบ่แน่ดิ แม่นบ่ล่ะ 343 49 น่ะ
มีเลขสี่สองตัว
เออ
เอาแต่ว่าแคนๆ มีผู้ใดนี่
มีสิเบิ้ล 44 อีกซะท่าน มีบ่ มีโอกาสบ่
เขายังบ่บอกให้เพิ่นน่ะเด้คนน่ะ
ฮะ
ยังบอกเพิ่นนั่นน่ะ แต่เจมักแล้วคิดๆ เอา
โอ้ นั่นบ่ 44 พร้อมนะ แต่ว่าก็เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง
หลายตัวพุ่น
คือให้มาซ้ำนี่เนาะ
มันซ้ำมันน่ะ จริง
เออ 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 เปลืองเงิน มักอยู่แม่นบ่น่ะ
ฮะ
มักอยู่แม่นบ่
ไม่มัก มักแล้วสิดิ
ซื้อแล้ว
โอ้ ขายผักได้พร้อมใส่แล้ว
พร้อมใส่แล้ว เอาบาดนี่ มาแล้ว นี่พี่น้อง
เอาสรุปให้พี่น้อง สรุปให้ ประมวลออกมาเลยเด้อนี่เด้อ จะเห็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ
383 นี่ใส่ด้วยกัน
นี่ กล้องไม่ในขนาดนั้น
มืด มันจะมืดเลยเหรอ
โอ้ เอา จะเห็นบ่เนาะ
มันจะไม่เห็นแล้ว เดี๋ยว
คุณหันไปทางคุณ
เอา เพราะว่ามัน
หันหุ่นมา
หันไป หันไป นี่แล้ว นี่ ทางนี้เลย แจ้งเลย จางปาง โอเค
แจ้ง เออ แจ้งบ่
นี่แจ้งแล้วนี่ นี่ละ คักแล้วนี่ ชัด ทางนี้มันจะมืดคือว่า
ทำดีบ่
นี่แหละ
เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเอา
คือแคปก่อนนี่
383 สองตัว 43 49
แสดงชัดพี่น้อง
มิ่นจับให้ก็คือกันไว้ 439 นั่นแหละ บ่แน่ เออ หรือว่าจะมา 44 อีกซะ <laughs> เออ 44 33 มันบ่สั่น
เดี๋ยว
อย่าลืมตัดเด้อพี่น้อง 33 น่ะ
เออ
เออ บ่แน่บ่นอนดิ
นะ ปลาสามตัวเนาะ
ปลาสามตัว
ดูปลาสามตัว
ปลาสามตัว สามตัว สามสามนี่แหละเนาะ
สามต้อง
เอามุมนี้แหละ
3 8 8 3 8 3 8 8 3 8 ตัว
ขึ้นว่าติ โอ้ ปริศนาที่โพดแท้วะ
ปลาสามตัว
ปลาสามตัวบ่บอกหยังหลายเลยติ
คนนั้นเนาะ
เจ้าเรียกว่าเป็น 383
โอ้
ตัวปลาสามตัวเนาะ นี่มาเนี่ย ถ้าปลามันไก่สองตัวน่ะ ไก่ปลาสองตัวมา คนซื้ออัน 28 มันออก 282 ให้มันกันน่ะ ไม่ใช่กันน่ะ
ไก่ปลาสองตัว
ออก 28 ออก 282 ไหม
เอาของแท้ ของแท้ฉบับแท้ แล้วก็แปลออกมาพร้อมพี่น้อง แปลออกมาให้สิแหละ โอ้ แผ่นบักใหญ่เบ้อเร่อเลยบาดนี้ เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบล
อ๋อ ให้โชคๆ มันๆ ใส่ปีใหม่เด้อพี่น้อง
รอแต่สองคำเด้อ
ถ่าแต่เช้าเลย มาหาแต่เช้าบอกว่าไปเอามาก็มาจนว่า
ขายของแล้วก่อน
ขายปลากัน
ว่ามันสิบ่ได้มาผู้ใดอยู่นี่ โอ้ ข่อย
มาคิดบอก
เออ ข่อยละว่าบอกเอฟซีถ่าว่าซั่น
ถ่าจะว่าเมีย
ถ่าจนเมื่อยจนว่าสิหนีปากัน
อยู่นี่ย่ายที่
เออ จักสิมาบ่มา จักสิจังใด โอ้ เอาพี่น้อง แคนๆ เด้อ สำหรับงวดนี้ พี่น้องอยากได้ก็ 383 หรือว่า 338 833 จังซี่ก็ได้
บ่ต้องกลับเลย ถึงตรง เฮ้ย บ่ต้องกลับเลย
เอ้า ปานนั้นติอยู่นี่
บ่ต้องกลับ บ่กลับ 38 ที่ 83 เลย เสียเวลา
เสียเวลา รวยก็รวยเทื่อเดียวโลดติ
ตอนนั้นมันเนาะ มันติดไม้แห้งเนาะ
ปลดหนี้อันเงินล้านบ่
บ่ได้ใส่เห็น เออ เงินล้าน
<laughs>
ใส่ว่านนี่
ใช่เลยติ
เอา 20,000 ก็ใส่ 4,400
เอา บางคนเขาเจ้าใส่หลังปีใหม่ดิ
เอา เขาทำมีเงินเนาะ
โอ้ พี่น้องเพื่อได้โชคมัน ร่ำรวย
ใส่ซอสอดิ
ปานนี้คิดฮอด
เงินล้าน
เซียนค่ะ เซียนขุนไก่
แต่คิดฮอดเซียนขุนไก่ดิ เพิ่นเอาเลขพระธุดงค์มาให้นี่
แล้วก็ขึ้นกับมันล่ะ ขึ้นกับมัน 962 มันล่ะ ขึ้นกัน
คนสิบ่มักจังซี่ล่ะติ
อันสามตัวแตก
สิร้อยออกสาม
อันสามตัวแตกกันติ
เออ อันเดียวกัน
อันเดียวกันเลย เพิ่นมาคือกันเลย
คือกันเพิ่นว่า
โอ้ สามตัวแตก 962 งวดนั้นพี่น้อง ออก 629 แม่นบ่
มันมา 629 มันออก 962
เออ เอา มาคือกัน เพิ่นว่า ปู่เพิ่นว่ามาคือกันนี่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม อย่าให้พลาดเด็ดขาดครับ เนาะ เอาโชคหมานร่ำรวยสุขุทุกคนครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคๆ หมานๆ ใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ปี 68 สวัสดีค่ะ
นี่ว่าเพิ่นว่าไปตรงๆ เนาะ
เออ
ไปตรงๆ ต้องไปตรงๆ ไม่เห็นไหม
ตรงๆ ไม่ต้อง
โอ้ เอาครับผม